โพสต์นี้ไม่เกินจริงนะคะ จ๋ายไททศมิตรบอกว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว พร้อมบอกว่าพ่อค้าใบกระท่อมที่จ๋ายเคยสั่งซื้อประจำ ตอนนี้ตัดสินใจเลิกขายเลิกกินเหมือนกัน ในโพสต์เนี่ยมีแคปแชทไลน์มาให้ดูด้วยนะคะ พ่อค้าใบกระท่อมบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองทำลายสังคมมานาน และไม่เคยรู้สึกดีเลยที่ขายใบกระท่อม ตอนนี้เปลี่ยนแปลงความคิดแล้วทุกอย่างอยู่ที่ใจแบบที่จ๋ายบอกค่ะ ซึ่งจ๋ายก็ตอบให้กำลังใจไปนะคะ บอกว่าถ้าชีวิตเราไม่มีใบไม้นี่แล้วมันจะตายก็ให้มันรู้ไป จ๋ายไททศมิตรค่ะ เคยเล่าในไลฟ์นะคะ ว่าตอนเลิกกระท่อมช่วง สิบ วันแรก ปวดกระดูกเป็นไข้ร้อนๆหนาวๆ ท้องเสียนอนไม่หลับ ปัสสาวะเป็นเลือด น้ำหูน้ำตาไหล หลายอาการค่ะ แต่ว่าอาการพวกนี้เรียกว่าอาการถอนยานะคะ เป็นผลกระทบจากการใช้ใบกระท่อมต่อเนื่องยาวนาน แล้วก็หยุดใช้ หรือว่าลดปริมาณลงอย่างรวดเร็วแต่เมื่อเลิกขาดแล้วจ๋ายบอกว่าอาการต่างๆดีขึ้นค่ะ และพบว่าช่องคอสะอาด แม้ตอนร้องเพลงใช้ช่องเสียงเดิม แต่ว่าเสียงสูงขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าก็ส่งผลดีต่องานนักร้องที่ทำอยู่ค่ะ